หน่วย วันขึ้นปีใหม่
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูวิรันดาจำปาป่าหรือเด็กๆเรียกว่าครูฟ้าก็ได้นะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่ยังแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องทำให้เราต้องมาเจอกันในรูปแบบออนไลน์กันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยวันขึ้นปีใหม่ค่ะ วันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและประเพณีที่เกี่ยวข้องในวันปีใหม่กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูฟ้าก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ขยับร่างกายตามเพลงกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปขยับร่างกายตามเพลงกันได้เลยค่ะ
ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย พ้นไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้าปีใหม่หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักไม่เศร้าจร
ต่างตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น กมลด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรีด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย เพราะว่าวันนี้ ปีใหม่ยิ้มสดใส เต็มที่มาร่วมจิตไมตรีปีใหม่เช่นนี้ล้วนมีความชื่นชม
ไม่มีคุณ เครื่องใครต่างก็ไป เริ่มรบมุ่งความสุขสมนิยมไว้พรกัน
ความสุขสมนิยมอวยพรกัน ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ขออายุ ยืนยังสมที่หวัง ปองมันให้คุณพองเชิญฉันมีแต่สุขสันต์ทุกวันตลอดไป
ไม่มีโรคมาพานชีพจงผ่านโพยภัยมุ่งในสิ่งใดสมในหรือไทยปอง
ในสิ่งใดสมในหรือไทยปอง ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ ได้ขยับร่างกายตามเพลงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย สำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และประเพณีที่เกี่ยวข้องในวันปีใหม่กันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
ประวัติความเป็นมาของวันปีใหม่ สำหรับวันปีใหม่ในประเทศไทยนั้น แต่เดิมเราถือเอาวันแรมหนึ่งค่ำเดือนอ้าย ซึ่งตรงกับเดือนมกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับคติแห่งพระพุทธศาสนาที่ถือช่วงเหมันต์หรือหน้าหนาวเป็นการเริ่มต้นปี ต่อมาได้เปลี่ยนแปลงไปตามคติพราหมณ์ คือถือเอาวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเป็นวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ ดังนั้นในสมัยโบราณเราจึงถือเอาวันสงกรานต์เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย
ประเพณีที่เกี่ยวข้องในวันปีใหม่ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ประชาชนชาวไทยจะมีงานรื่นเริงและมหรสพ ตั้งแต่คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม มีการจัดกิจกรรมร่วมกันนับถอยหลัง เพื่อก้าวสู่วันใหม่ มีการแลกบัตรอวยพรและของขวัญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพรปีใหม่แก่ประชาชน ในช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง มกราคม ประชาชนก็จะทำบุญตักบาตร ปล่อยนก ปล่อยปลา เยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่รับพร และอวยพรซึ่งกันและกันเพื่อความสุขความเจริญ มีการจัดกิจกรรมเพื่อการกุศลที่จัดให้มีขึ้นตามสถานที่ต่างๆ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและประเพณีที่เกี่ยวข้องในวันขึ้นปีใหม่กันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูฟ้าก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้ฝึกท่องจำกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปท่องคำศัพท์กันได้เลยค่ะ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษ Months. January, January, January.
มกราคม
February, February, February.
กุมภาพันธ์
March, March, March.
มีนาคม
April, April, April.
เมษายน
May, May, May.
พฤษภาคม
June, June, June.
มิถุนายน
July, July, July.
กรกฎาคม
August, August, August.
สิงหาคม
September, September, September.
กันยายน
October, October, October.
ตุลาคม
November, November, November.
พฤศจิกายน
December, December, December.
ธันวาคม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆท่องตามกันได้ทุกคำเลยใช่ไหมเอ่ย สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และประเพณีที่เกี่ยวข้องในวันปีใหม่กันไปนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆจำกันได้ไหมนะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ประวัติความเป็นมาของวันขึ้นปีใหม่ก็คือ วันขึ้นปีใหม่จะตรงกับวันที่หนึ่งของเดือนมกราคมของทุกๆปีนั่นเองค่ะ ส่วนประเพณีที่เกี่ยวข้องในวันปีใหม่นะคะก็คือ นี่เลยค่ะ กิจกรรมรื่นเริง การแลกเปลี่ยนของขวัญ การปล่อยนก ปล่อยปลา การทำบุญตักบาตร และการเยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่เพื่อรับพรแต่สิ่งดีๆค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ครูฟ้าก็อยากจะฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองกันด้วยนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเด็กๆมีความจำเป็นต้องออกนอกบ้านเด็กๆก็อย่าลืมสวมแมสล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ แล้วพบกับครูฟ้าใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย